สุกแล้วพี่น้องเออขี้โกงม่วงม่วงวงเหลาพี่น้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้องเออพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาลาวพี่น้องอบม่วงอ่างม่วงวงเหลาพี่น้องเออวันนั้นกินไม่อิ่มที่อ่าจุดโรยพี่น้อง อ่างม่วงอบวงเหลาพี่น้องเออ มาเทียบม่วงก่อนมาทิศมักม่วงต้องทำอย่างม่วงเลยพี่น้อง หลักกันตอนพี่น้องหลักกันตอน
นี่พี่กุ้ง
กี่กลงใหญ่ตำเลยอาย ไม่มิดนะไม่รู้เดี๋ยวก็แปลแล้วแต่ว่าไม่ปลื้อ เต้นทำไมนี่เต้นเหลือ
เดี๋ยวพี่กุ้งเซ็ตไหมเนี่ย
อย่างนี้เหรอ
อย่างนั้นก็
วางเนี่ยอ่า ได้มาเทียบกันก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเลยลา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 ก้าวไหนอุ้งพี่น้อง วันนี้กอกไว้เลยได้อุ้งเลยเตียนมาจัดการเอาลงอุ้งเลยพี่น้องเนี่ยลงอุ้งเลยพี่น้องเออ อ่าหมูโป่งลาวพี่น้องกี้โกลงพี่น้องกี้โกลงกับอ้างมันพี่น้อง ล้านมันลงตัวกินไม่ยิ้มตีก็จัดลาวพี่น้องจัดลาว จัดลาวพี่น้องเออเนี่ยวิธีทำมันไม่ใจยากเลยพี่น้องเนี่ยลองไปทำกินเลยพี่น้องนะแต่เมนูนี้มันเปลือกก็ตั้งอาชีพได้พี่น้องเออ ทำไมไอ้นี่พี่น้องอ่า นี่นะจัดแล้วก็แคว้นเลยพี่น้อง อ่าเนี่ยแคว้นเลยอืม ไม่มันรุดเรือเปล่า รุดเกี่ยวรุดเกี่ยวไหม รุดเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม อ่าเกี่ยวไหมพี่น้องเออ เนี่ยไปเนี่ยพี่น้องก็ได้เลยพี่น้องอ่าแล้วก็ทีนี้เราปิดคว้าไว้เลยพี่น้องเราปิดคว้าไว้เลย เราปิดคว้าไว้เลยพี่น้องก่อนมาเลยต้องน้ำอย่างมุ่งพี่น้อง พี่น้องร่างระว่าง ไอ้มวยทุกเรามาตำน้ำจิ้มเจียวมันพลางพี่น้องอ่ะเดี๋ยวบริษัทจ่ายน้ำตาลปี๊บนะพี่น้องนะ เนี่ยจะมีได้หมาน้ำตาลปี๊บ อืมน้ำตาลปี๊บใส่เม็ดเลยพี่น้องอย่างนี้เดียว น้ำตาลปี๊บ จะได้น้ำวุ้นนะพี่น้องนะเดี๋ยวอ่าสักนิด น้ำตาลปี๊บไม่เปิดละลายน้ำปลาก็มาริดเลย น้ำปลาพี่น้อง อืมพอก่อน แล้วก็ แป้งว่านได้ได้ก่อนก็ได้พี่น้อง แป้งว่านพี่น้อง อืม แล้วก็ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ทำไมถึงได้ก็ก็เติมมาพี่น้องแล้วก็พริกป่งน้ำจิ้มเจียวมีเท่านี้พี่น้อง อ่าพริกป่ง ใส่มาเทบมาได้น้อยเทบน้อยพี่น้องเอออันนี้เป็ดนะพี่น้อง อ่าแล้วก็นี่พี่น้อง แล้วก็นำ กระเทียมดองพี่น้องใส่ไปเลยพี่น้อง อิดพี่น้อง อ่าได้พี่น้อง เนี่ยน้ำจิ้มแจ่วพี่น้องเออ เนี่ยเรากวนกวนโกเล่โกเล่พี่น้องให้น้ำตาลไหลก่อนนะพี่น้องนะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยว เอาพี่น้องใส่ต้มเน่าเดี๋ยวพี่น้อง นี่ไอ้พี่น้องน้ำจิ้มแจ่วใส่ต้มเน่า แล้วก็มี กวนวอมใจแล้วก็ไอ้อันพี่น้องแล้วก็ ปักกี้ใบเลื้อยแล้วก็ต้นน้องปักกี้พี่น้องตอนนี้เองพี่น้อง แต่ว่าต้มเน่าได้เราได้เปลือยจิ้มเปลือยนะพี่น้องนะ อ่าเนี่ยตีอันพี่น้องการมาเทนี่เลยพี่น้อง อ่ะ กลับไปนั้นหน่อยเท็ดนี่พี่น้องอืม ได้แรงเลยพี่น้องเออ ระวังมุ้ยทุกแต่น้ำจิ้มแจ่วพี่น้องเนี่ยน้ำจิ้มแจ่วทุกมาทิศ
จิ้มเลยก็นะ
จิ้มได้คนนะ ไม่ถึงเลย หวาน อืมได้ด้วยพอดีเอาพี่น้อง เดี๋ยวก่อนไปเลยหลังมุทุกกันเลย สุกแล้วพี่น้องเออขี้โกงม่วงม่วงวงเหลาพี่น้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้องเออมาแต่พี่น้องทุกเลยเตียนขี้โกงม่วงม่วงวงเหลาพี่น้องวันนั้นกินไม่ทันร้อยดีพี่น้อง อ่าวันนี้ทุดเลยพี่น้องกินน้ำจิ้มแจ่วพี่น้องทุดรอยเลยพี่น้อง มาแต่พี่น้องเมนูนี้ตั้งอาชีพได้พี่น้อง ย่างพี่น้อง กินไปทับไปพี่น้อง อ่า รอยพี่น้อง ได้เลยว่าพี่น้องมันกินไม่ตันอิ่ม เป็นน้ำจิ้มกัน เฮ้ยเอ้ยดูวะ ร่อยไหมวะ ลองไปทำกินได้นะพี่น้องนะ พูดตัวเดี๋ยวไหมวะ เอาไปน้อง ว่าที่ปิดคลิปก่อนไปน้องก็ตัวไปกินก่อนไปน้อง ขอบคุณขอบคุณไปน้องที่ยังไม่ขอไปน้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปอาทิตย์ตลอดเดี๋ยวมาไปน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บันทึกกันบ้างนะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไปน้องและคลิปหน้าบ่าวทิศ อ่ามีอะไรบอกว่าไปว่าน้องลาไปน้องรอบจุ่มเนาะ คลิปนี้บ่าวทิศขอตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง